こんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อน
เพื่อนจี เป็นไงท่าใหม่
มา
พร้อมกับท่าใหม่ วันนี้เราจะมา reaction วง INI ใช่ไหม
ไม่รู้เรียกว่า
ใช่
INI หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามาจากรายการ Produce 101 Japan Season 2 ค่ะ ก็คือเป็นต่อจาก JO1
อ๋อ
เพลงที่เราจะมา react วันนี้ก็คือ
VR
ถูกต้อง
ต้องอ่านก่อน
ใช่ค่ะ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยจ้ะไป
อุ้ยตื่นเต้นทำไมก็ไม่รู้
อุ๊ย หล่อจัง
<laughs> เริ่มเลยเหรอ อืม
อุ๊ย
อุ้ย
อ๋อ ฟูอย่างเดียวเลย
<laughs> เริ่มแล้ว
ได้ดูอารมณ์แบบเจ้าชายแบบ
อืม
นิดนึงคุณหนูอ่ะ โอ้ยทำไมต้องโดนผมฟ้าตกตลอดเลย
เอาอีกแล้วเออใช่ ตอนนั้นก็ผมฟ้าเขียว
อุ้ยน่ารัก
ๆอืม อุ้ยอืม
อุ้ย น่ารัก
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
น่ารัก ใช่ ฟันกระตุย อืม
อุ้ย คนนี้มาเท่
แต่ว่าหน้าเขาน่ารักนะ
เออหน้าเขาน่ารักนะ
อืม
แต่มาแบบท่าเต้นเท่มาก
อืม อ่ะยังไง
เฮ้ย
ยังไงสิ
ต้องขอเช็คให้ทั่วก่อน
ใช่ มี11คนเหมือนกันปะหนูรู้สึกเหมือนจะใช่อืม
จริงเหรอ เฮ้ย ยังเลือกไม่ถูกอ่ะ
อืม ต้องดูสัก10 รอบเดี๋ยวได้เลือกแน่นอน
จริง อุ้ยทำไมคนผมยาวก็น่ารักอุ้ยคนนี้ก็น่ารักเออ
ใช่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 
หมดแล้ว
แล้วก็ฟันกระตุยอ่ะน่ารัก
เออใช่ คนไหนนะ
เมื่อกี้ที่นั่งบนเก้าอี้อ่ะ อืม
อุ้ยคนนี้เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
อืม ทำไมรู้สึกหน้าเขาเด็กจัง
ใช่ไหมเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะน่ารัก เราชอบคนย้อมผมสีอย่างตลอดเลย
<laughs> เออแต่เราชอบคนผมสีแบบปกติอะ
อ๋อพื้นพื้น
มากสุดก็แดงอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะ คนเดียวกันปะ
ใช่ไหม โอ้ยดูซีจี
มาว่ะ
อุ้ยคนนี้น่ารักจริง
คนเนี้ยดูเด็กแบบดู
ใช่ไหมเด็กมาก
น้องน้อยแบบดูเด็กกว่าเราเยอะมากอ่ะ
น่าทะนุถนอมมากเลย
อืม
ต้องดูอีกล้านรอบถึงจะเลือกเมนตัวเองได้
โอเคจ้า แต่เรามี ในดวงใจแล้วหนึ่งคน
<laughs> จริงเหรอ
เอ้ยสองคน ตอนนี้มีสองคน
รอบที่สอง
รอบที่สอง <laughs> อาจจะมีรอบที่สามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนั้นส่วนตัวละ อุ้ยคนนี้หล่อด้วย
คนเนี้ยหน้าเหมือนดารา
จริงเหรอ
อืม คิ้วเขาสวยจ้ะ
อุ้ย น่ารัก
<laughs> น่ารักจริง
โอ้ย คนนี้ก็น่ารัก คนนี้ก็น่ารัก
อืม
โอ้ยคนนี้น่ารักจริง หรือว่าไทยเราต้องเป็นคนผมฟ้าวอะ
ผมฟ้าแปลว่าเมนถูกไหม
เนี่ยชอบผมทองสองคนแล้วก็ผมส้มแล้วก็คนนี้
คนนี้
เฮ้ยคนนั้นคนนั้นก็หล่อ
ทำไมเขาโอ้ รู้ถูก แต่คนผมยาวอ่ะเขาเหมาะกับผมยาวมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมน่ารัก
อืม แล้วแต่คนเนี้ย
น่ารักมากเด็กมาก
หน้าเขาเหมือนแฮมสเตอร์ตัวเล็กๆอะน่ารักอ่ะ
ใช่ไหมอุ้ยคนนี้น่ารัก
น่าใช่
เก
ใช่
๋
เอาล่ะ
เราจะคนเดียวกันเหรอ
น่ารักแบบอ๋อแต่แล้ว ไทยเป็นผู้ชายหน้าหวานด้วยสิ
เฮ้ยคนนี้หล่อหล่อจริงๆแบบมองยังไงก็หล่อ
ใช่ มองจากนู่นข้างหน้านู่นอะยังเห็นว่าหล่อเลยอะ
<laughs> ใช่
อื
อืม
ม
อุ้ย
อืม
โอ้ยแพ้ โอ้ยแพ้ไม่ไหว
แต่เราต้องรู้ชื่อก่อนนะก่อนอื่น
ใช่
เอาอีกแล้ว
อาเชคค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าวงนี้เอาอายุเขาใกล้เคียงกับเรานะ
ฮิโรโตะ อันนี้เขาทำไมดูในภาพแล้วมัน
ดูโอ้ยงง โอ้ยทุกคนนี้หล่อมากเลยอะ
ใช่คนเนี้ย
มัตสึดะจินอะคือคนไหนใน MV นี้
คนนี้หล่อมากหรือว่าคนผมยาวหน้าเหมือนคนผมยาวใช่ไหม
อ้าวใช่ คนผมยาวใช่ปะ
ตึ๊ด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 
ทำไมเขาเหมือนไอ้นี่เลยอะ ชื่ออะไรนะโดเมลจิอะ พระเอกโฟอะ
นี่คนญี่ปุ่นเหรอ
นี่ไง คนผมทองอีกคนหนึ่งชื่อซาโนะ
อ๋อ คนเนี้ยที่แบบว่าปัดไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ยูได ใช่
คน
คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
นี้
คนนี้เป็นคนญี่ปุ่นใช่
คนนี้ ใช่
คนนี้คือ
คนนี้
ซาโนะยูได น้องกระตุยอ่ะ ชื่อโอซากิทาคุมิปะ
ทาคุมิใช่ไหม
ใช่ทรงผมนี้ ไปเลย
จึ๊บ นี่ใช่ไหม
น่ารัก
น่ารักเนาะ คนนี้น่ารักจริง
น่ารักจริง
เหมือนใช่
อืม
ใช่ไหม
อืม อืม
โชโกะเหรอ ใช่ไหม คนเราอะ
เอ้ยใช่ ตาใช่เลยตาใช่เลย
ใช่ตาใช่ตาใช่ นี่คนจีนเพียงหนึ่งเดียวปะ
ใช่ อ่านว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> กว่าดิ
สี่เหรอสี่
ซีเฟิงฟัง
สี่เฟิงฝานแต่คนเนี้ยจำหน้าได้ดีเลยอะ
คนนี้หล่อมากคนนี้เหมือนคนไหนนะที่แสดงเรื่อง
เนชิฮิโรโตะ อันเนี้ยเหมือน
อีแทวอน
ใช่
ใช่
กำลังจะพูดถึงเลขาคิม แล้วนี่จะพูดถึงอีแทวอนก็คือพระเอกคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ชื่ออะไรนะ ซอจุน พักซอจุนโคตรเหมือนอะ
น่ารักมาก
เนี่ยแบบตาชั้นเดียวแบบเหมือนมาก
เหมือนมากใช่ตาเหมือนมาก
คิมูระมาซายะเนี่ย
อาสยาคนผมส้ม จำได้
อันนี้หรอ
ใช่คนนี้
เอ้ยใช่ด้วย
อ่ะเป็นไง
ไงมาแล้วเริ่ม ทาคาสึกะฮิโรมุ
เรียกเขาว่าน้องตัวเล็กแต่ไม่รู้ว่าเขาตัวเล็กหรือเปล่า
ดูตัวเล็กนะ
เนี่ยเนี่ย
ตาเล็กมากจริง นี่ไง คนนี้คือคนนี้
คือคนนี้
อิเคซากิริฮิโตะ
นี่คนนี้ปะ เนี่ย
เอ้ยใช่ คนนี้คือโกโตะทาเครุ
อ่าคือคนนี้
ฟูจิมากิ เคียวสุเกะ
คนนี้คือเมื่อกี้คนแรกสุด
คือคนเมื่อกี้ปะ ใช่
ถูกไหม
ใช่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 เลยจมูกใช่
โอเคโอเค
หมดแล้วปะ
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ เก่งจริงเลย
เอาล่ะ
Mission Success <laughs> เริ่มเลยว่าของฉันนะคะคือ
คนไหนคะ
ไอ้เท่าแก่เนี่ย
อ๋อ อีแทวอน อีแทวอนคราสึ
นิชิฮิโรโตะ กับคนนี้เลยค่ะ
คนนี้ชื่อว่า
เป๊ะมาก
นี่ไง มัตสึดะจิน
มัตสึดะจินมัตสึดะ
ของเราอะดอมันก็ต้อง โอซากิทาคุมิ โอ้ยแพ้ผู้ชายหน้าตาน่ารักอีกแล้ว
แต่เขาหล่อ หล่อดูแบบว่าโอ้ยน้องต้องทำปากจู
น่ารัก แล้วก็อีกคนนึงคือคนนี้แหละ ซาโนะ
อ๋อคนที่
ยูได
นี่
ถูกต้อง
เอ้ยไม่ใช่
พ่อหนุ่มบน
ไม่ใช่
รูฟท็อป
ไม่ใช่คนนี้คนนี้
ใช่ น่ารักอ่ะ เอาอีกรอบไหมเราดูอีกรอบเนาะ
<laughs> สามรอบ รอบที่สามค่ะ
มากมากอันนี้มากเกินนะเนี่ย
มากมาย
แต่รู้สึกว่าเพลงฟังแล้วมันทรงเหมือนเพลงอนิเมะเลยอะถ้าเอาไปประกอบอนิเมะน่าจะแบบได้อยู่นะ เห็นปะ
อืม
เนี่ยลองนึกภาพเป็นแบบ opening อนิเมะอะ
อุ้ยเต้นดีนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นเต้นดีเด้อ ตอนแรกคือไม่ได้ดูเพราะว่า สองผู้ชายอยู่
กำลังพยายามจำอยู่ เอ้ย
เฮ้ย น้อย ก็น่ารัก
เนี่ย
เนี่ยน้องต้นเล็กอ่ะ
ตัวเล็กจริง
แต่อายุเท่ากันเนาะ
ใช่
อายุเท่ากับเรา
เอาอีกแล้ว แบบความหมงความหมายด้วยเนี่ย
ดูสดใส
ถ้านางหัวใจแบบใหม่ นะ โอเคตายแล้ว
ไม่เคยอ่านนานขนาดนี้มาก่อน
จริง
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
วันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย